อีกอันหนึ่งตัวนี้เป็น อ่ะ ง่ายๆจับมือหมื่นแปดเหมาหมด ต่อสองพัน
<laughs> ก็ได้
ง่ายไหม
ครับผม
คุยง่ายปะ
ครับ
ล่าสุดมีคนบอกพี่คุยไม่เห็นง่ายเลยส่งรูปมาเปิดเสื้อมาตัวหนึ่ง ในใจเราคิดว่าแปดร้อยอ่ะห้าร้อยเปิดมาสามพันห้าผมบอกขอบคุณครับผ่านก่อนโกรธพี่เฉย ไม่เห็นง่ายเหมือนในคลิปเลยบอกโอ้โห ไอเราอุตส่าห์ปฏิเสธอย่างสุภาพเลยนะขอผ่านก่อนนะครับแล้วส่งมาอีกได้เรื่อยๆนะอะไรเงี้ย คือเราจะไม่พูดหรอกเวลาคนส่งมาขายอะว่าของคุณเก๊ ของคุณแพงมันไม่พูดเราบอกแค่ผ่านครับเข้าใจปะ
ครับ
แต่นี่แบบเปิดมาเราอุตส่าห์บอกนะว่าผ่านครับผ่านครับผ่านก่อนนะครับ ลูกพี่แกจะให้พี่ซื้อให้ได้เลย แล้วพี่จ่ายเงินสดนะ ได้นะ
ได้
แล้วที่บ้านมีอีกเอามามาขายพี่อีกนะครับโอเคนะแบงค์นะ
ได้แต่ส่วนใหญ่มีแต่งานย่อยงานพวกเนี้ย
งานย่อยพี่ใส่กล่องสุ่มพี่ไม่ได้ซื้อหัวหมดเลยเออ
อืม
อย่างนี้ก็พี่ก็ซื้อเนี่ยชุดเนี่ยเนี่ยไทยอย่างเงี้ย
อืม
Spice Girls เนี่ย Lynyrd Skynyrd แบบมันไม่ไม่ได้แพงนะพวกเนี้ยพวกธรรมดางานย่อยเนี่ยเนี่ย Rolling ธรรมดาอย่างเงี้ยพี่
งานโรลลิ่งเต็มเลยที่บ้าน
พี่ซื้อมาพี่ซื้อทุกแนวอ่ะดูดินี่อย่างนี้พี่ก็ซื้อเนี่ย
โอ้
The Who อย่างเงี้ย
ครับ
อย่างนี้คือเป็นงานแบบ สองพันต้นอย่างเงี้ยอย่างงี้พี่พี่ได้มาร้อยเดียว เออมาติดมาร้อยหนึ่งอย่างเงี้ย อย่างนี้เนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยซื้อกันหรอกอย่างนี้พี่เหมาติดมาร้อยหนึ่งอย่างเงี้ย มีค่ามีอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวไปขายสามร้อยสี่ร้อยสามร้อยสองร้อยสามร้อยอะไรเงี้ย อันนี้อะไรวะ
อันนี้เหมาติดมาป่ะพี่
อันนี้เหมาติดมาเก็บไว้ อันนี้ของรางวัลลูกค้าจับฉลากได้ต้องให้เขา ไป ประมาณนี้ครับวันนี้ขอบคุณน้องมากเลยขอบคุณนะฮะเดี๋ยวพี่เคลียร์ตังค์เป็นเงินสดนะโอเคครับขอบคุณครับ
ได้